สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อากาศหนาวมากค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีแขกมาบ้านค่ะ วันนี้เนี่ยตั้งใจทำฟองดูให้แขกทานนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเผื่ออาหารไทยไว้สำหรับเพื่อนคนสวยด้วยนะคะวันนี้ก็จะมาทำแกงคั่วกระดูกหมูอ่อนค่ะ หรือว่าผัดเผ็ดกระดูกหมูอ่อนค่ะ แต่ถ้าเป็นคนใต้เขาจะเรียกแกงคั่วกระดูกหมูอ่อนค่ะ ส่วนแกงคั่วของจิ๋มวันนี้นะคะ เนี่ยไม่ได้คั่วแค่กระดูกหมูอ่อน แต่จิ๋มจะใส่หน่อไม้ต้มไปด้วยค่ะ ที่จิ๋มอุตส่าห์ไปค้นมาจากร้านขายของเมื่อวันก่อนนะคะ ก็จิ๋มเนี่ยเป็นคนชอบกินแกงคั่วมาก เพราะว่าเขาจะเผ็ดจัดนะคะ เผ็ดแล้วเราเป็นคนใต้เราก็จะชอบทานเผ็ด แต่ว่าคราวนี้เนี่ย คือใส่แต่เนื้ออย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่อร่อย จิ๋มก็จะชอบใส่หน่อไม้ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่พริกไทยค่ะ พริกไทยสดเนี่ยจิ๋มจะไม่ได้ซื้อจากที่ร้านไทยนะคะ แต่จิ๋มจะซื้อเป็นพริกไทยที่เขาแช่น้ำอะค่ะ ของที่สวิตเนี่ยเขาจะมีขาย แล้วก็เดี๋ยวเราระหว่างที่เราคั่วเนี่ย เราก็จะไปซอยใบมะกรูดกันไว้ด้วยเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ ค่ะ แกงคั่วของบ้านจิ๋มเนี่ย จิ๋มจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ แต่จิ๋มจะใส่เป็นน้ำแทนค่ะ จิ๋มจะไม่ใช้น้ำมันผัด ตั้งกระทะนะคะ ให้เขาร้อนเลย แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ เวลาจิ๋มทำกับข้าวเนี่ย จิ๋มจะเอาน้ำนะคะ ใส่ขวดไว้ จิ๋มจะมีขวดสะอาดนะคะ หนึ่งขวด เนี่ย ประมาณอย่างนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็เวลาจิ๋มจะใช้ จิ๋มก็จะเทเขาออกมาได้ง่ายๆค่ะ ตอนนี้เนี่ย กระทะของเราร้อนแล้วนะคะ แล้วน้ำเนี่ยก็น่าจะร้อน แต่อาจจะร้อนช้าหน่อยนะคะ ค่ะ เพราะว่าอากาศข้างนอกหนาว พออากาศหนาวเนี่ย เขาก็จะร้อนช้ากว่าปกติ อันนี้คือเครื่องแกงคั่วที่จิ๋มทำไว้นะคะ แล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ จิ๋มเนี่ย เวลาเราทำแกงคั่วเนี่ย เราจะไม่ทำแค่อันเดียวนะคะ เราจะไม่ทำทีละน้อยๆ เพราะว่ามันเสียเวลาที่นี่ ก็จะทำไว้เยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแกงคั่วที่ทำง่ายมากเลยค่ะ แต่ว่าจะใช้เวลา กระทะร้อนช้ามาก ค่ะ ตอนนี้เนี่ยน้ำเขาจะแห้งแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปอีกนิดนึงค่ะ ให้เขาข้นๆเลยค่ะ เพื่อให้เครื่องแกงของเราเนี่ยได้คั่วหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราคั่วเครื่องแกงแป๊บนึงนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เครื่องแกงเราเริ่มร้อนแล้วค่ะ ร้อนละ เขากำลังเดือดปุดๆ เดี๋ยวเรารออีกแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ เครื่องแกงของเราร้อนแล้ว จิ๋มก็จะเอาหมูใส่ลงไปเลยค่ะ กระดูกหมูนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คั่วเขาหน่อยๆค่ะ ให้เครื่องแกงเนี่ย ไปทั่ว หมูเลยนะคะ ให้เขาคลุกเคล้ากันให้ทั่วเลยนะคะ อุ้ยหนาวค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยจิ๋มคลุกเคล้าเครื่องแกงไว้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยจะปิดฝาค่ะ แล้วก็อบเขาก่อนนะคะ ให้เขาร้อนขึ้นนะคะ เพราะว่าเรามาทำข้างนอกเนี่ยเตาก็จะร้อนช้าหน่อยนะคะ ก็จะต้องปิดอบให้ เขาเนี่ยความร้อนระอุทั่วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงเขากันค่ะ เอาละค่ะ จิ๋มเห็นแล้วว่าเขาเริ่มร้อนแล้ว เห็นไหมคะ จิ๋มก็จะเปิดฝาหม้อแล้วค่ะ คราวนี้เราคลุกเคล้าเขาให้ทั่ว ให้เครื่องแกงเนี่ย เขาเกาะติดกับหมูของเราไปให้ทั่วนะคะ แล้วก็ สูตรเด็ดสำคัญตอนนี้ก็คือว่าเราจะใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำไปให้เต็มเลยนะคะ ให้ท่วมหมูเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเข้าไปนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมแล้วคลุกเคล้าเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ เอา ผงปรุงรสนะคะ โรยไปด้านบนค่ะโรยไปทั่วเลย ปิดฝาไว้ค่ะ ตุ๋นให้เขาร้อนก่อนนะคะ ให้จน หมูของเราเนี่ยร้อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรับไฟนะคะ ให้เป็นไฟอ่อนค่ะ เราจะตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณเกือบชั่วโมง เราจะตุ๋นจนน้ำแห้งค่ะ เขาเริ่มร้อนแล้วนะคะ พอเขาเริ่มร้อนเนี่ย เราก็เอาเขาเนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ ปรับเป็นไฟกลางนะคะ เราจะตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ตุ๋นจนเครื่องแกงของเราเนี่ยแห้งนะคะ เราจะตุ๋นจนเขาแห้ง แล้วก็ไม่ต้องไปคน กระดูกหมูบ่อยๆนะคะ เพราะมันจะทำให้เนื้อร่อน ให้เนี่ยเราปิดฝาแล้วก็ตุ๋นไว้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นเขาจนน้ำแห้งไป ตอนนี้ เขาก็เดือดแล้วนะคะ เต็มที่เลยค่ะ ก็ รอบนี้จะมาเปิดฝาเห็นไหมคะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันเลยเนี่ยฮะ ตอนนี้เนี่ยหมูของเราเนี่ยเขาเริ่มนิ่มแล้วนะคะ กระดูกหมูเนี่ยเริ่มนิ่มแล้ว ตอนนี้จิ๋มก็จะมาเปิดฝาเขาทิ้งไว้ค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมจิ๋มจะต้องออกมาแกงนอกบ้านนะคะ เพราะว่าในบ้านเนี่ย เดี๋ยวกลิ่นตลบอบอวนค่ะ หน้าหนาวเนี่ยเราต้องออกมานอกบ้านค่ะ จิ๋มก็จะคั่วนะคะเนี่ยค่ะ ให้เครื่องแกงของจิ๋มเนี่ยเข้า เนื้อแล้วก็เปิดให้เขาเนี่ย น้ำเนี่ยตอนนี้เราต้องการให้น้ำเขาแห้งแล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยเราต้องการให้เหมือนเครื่องแกงเนี่ยเข้าไปเต็มที่เราก็จะใส่น้ำ ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเครื่องแกงน่ะหายหมดแล้วนะคะ ที่เหลืออยู่เนี่ยคือน้ำมัน ซึ่งถ้าใครไม่ชอบเนี่ยตัดออกได้นะคะ อันนี้คือน้ำมันจาก หมูของเราอะค่ะ จากกระดูกหมูอ่อนเขาจะมีน้ำมันอยู่นะคะ แต่เราไม่ตักออกค่ะ เพราะว่าเราชอบค่ะ ตรงนี้แหละค่ะความอร่อย เสร็จคราวนี้เราก็จะมาใส่นะคะ นี่คือหน่อไม้ต้มค่ะ ที่จิมไปค้นหามา จิมใส่ไปเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าจิมชอบกินหน่อไม้ค่ะ เราก็จะใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยไทยสดนะคะ ถ้าใครอยู่เมืองไทยเนี่ยใช้พริกไทยสด แต่เพราะจิมอยู่ที่นี่ พริกไทยสดไม่มีค่ะ ของจิมจะมีแค่พริกไทยเป็นกระป๋องแบบนี้นะคะ ถ้าพริกไทยสดเนี่ยเราต้องเข้าไปที่ร้านไทย ซึ่งจิมไม่ได้เข้าค่ะ โอเค จิมก็จะตัดเขาออกมานะคะ เนี่ยเราก็ใส่ไปเลย เพื่อความอร่อยค่ะ แล้วเราก็จัดการคนเขาเลยนะคะ รอบนี้คนผสมเลย ถึงตอนนี้เนี่ยให้ทุกคนเริ่มชิมรสนะคะ ชิมรสที่ต้องการค่ะ ปิดฝาไว้เลยนะคะ เราก็จะตุ๋นเขาไปอีกแป๊บนึงค่ะ อบเพื่อให้หมูของเราเนี่ยเข้าเครื่องแล้วก็หน่อไม้ของเรานะคะ เข้าเครื่องด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาโรยด้วยใบมะกรูดกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสุดทางแล้วนะคะ แกงคั่ว กระดูกหมูอ่อนของเราก็เรียบร้อยแล้ว น้ำแห้งดีแล้วนะคะ พริกไทยเราก็ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ สุดท้ายเลย ใบมะกรูดค่ะ โรยไปเลยนะคะ แล้วเราก็คั่วเขาค่ะ ให้เข้ากัน ใครชอบกลิ่นใบมะกรูดเยอะๆเนี่ยก็ ใส่เยอะๆได้นะคะ ของจิ๋มเนี่ยจะชอบกลิ่นใบมะกรูดค่ะเดี๋ยวจิ๋มก็จะใส่เพิ่มลงไปอีกนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าเขาจะหอมค่ะเราจะถูกใจมาก แล้วเราก็จะปิดไฟเลยนะคะปิดไฟแล้วก็อบเขาไว้ปิดฝาหม้อแล้วก็อบเขาไว้ตรงที่พอก่อนที่เราจะใส่ใบมะกรูดเนี่ยให้เราชิมรสด้วยนะคะถ้า ไม่ถึงเกลือ อะไรนะคะก็ให้เติมเกลือได้นะคะอันนี้ชิมแล้วเดี๋ยวก็จะขอเติมเกลืออีกนิดนึงค่ะ เมื่อกี้เนี่ยลืมนะคะใส่ใบมะกรูดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะ พอใส่เกลือลงไปแล้วนะคะก็ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะเพื่อจะช่วยตัดรสนะคะแล้วก็ดึงให้รสชาติของเกลือเนี่ยเข้มข้นขึ้นนะคะแล้วเราก็ผสมเข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือถ้าใครคิดว่าใช้ได้แล้วก็ไม่ต้องชิมค่ะ เราก็ได้เลย เราก็เสิร์ฟทานกับข้าวร้อนๆได้เลยนะคะ อาหารเหลาสาวใต้ ในแดนสวิตก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ